สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ เจ้าเครื่อง เอส สิบเก้า J Pro นะครับผม หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องนิดนึงนะครับ ไปที่ตัวเครื่องนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเครื่องก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ เอส สิบเก้า J Pro หนึ่งร้อย ที เอช นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีพัดลมด้านหน้านะครับ ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัวของ power นะครับ แล้วก็พัดลมตัวเครื่อง สอง ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลัง สอง ตัวนะครับ ด้านหลัง สอง ตัวนะครับ เอส สิบเก้า J Pro นะครับ นี่ หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านหน้าต่างกันอะไรกับตัวเก่าไหมนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็น เอส สิบเก้า J Pro ด้านบนนะที่เขียนแล้วก็ซ็อกเก็ตนะครับ มีอะไรบ้างก็จะมีตัว เอส ดี card นะครับ แล้วก็ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ ไอ พี report ไว้สำหรับหา ไอ พี เครื่อง แล้วก็พอร์ต แลน นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Reset นะครับ ไว้สำหรับ Reset เครื่อง แล้วก็ไฟ Fault กับ Normal นะ ไว้เป็น status ในการทำงาน วิธีการพอได้เครื่องไปก็เสียบสายแลนนะครับ เสียบสายแลนแล้วเสียบอะไรได้อีก <laughs> เสียบสายแลนแล้วก็เสียบปลั๊กเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กเครื่องสองสาย เสียบปุ๊บมันจะบูตดังนิดนึงนะครับ แล้วค่อยๆเบาลงนะครับ นี่เสียบสองสายถึงจะเริ่มทำงานนะครับ เครื่องก็จะขึ้นไฟเขียวแดงค้างนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ไปที่ตัวของตัวไมค์พันนะครับ ไปที่ตัวของโปรแกรมในคอมนะครับ เพื่อสแกนหา ไอ พี ของเครื่องนี้ได้นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังเริ่มรันนะครับ ดูสายเสียบให้แน่นนะครับ เครื่องก็จะบูตดังขึ้นมา ตอนเครื่องบูตนะครับมันจะดังนิดนึงนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเบาลง ระหว่างเครื่องบูตเราก็เช็คสายไฟให้แน่นดีนะครับ ไม่ให้หลวมเพื่อกันไฟนะครับที่มันอาจจะตกหรือว่าไฟที่ตัวของปลั๊กที่รับไม่ไหวนะครับ เราต้องใช้ปลั๊กที่ได้มาตรฐาน เราต้องใช้ปลั๊กที่ได้มาตรฐานนะ เพื่อที่จะเพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วเราก็มาหาตัว ไอ พี address ของเครื่องกัน ตอนนี้เครื่องบูตไฟเขียวแดงขึ้นเนี่ยมันหา ไอ พี ได้แล้วนะครับ เราก็มาที่นี่หา ไอ พี มี สอง วิธีก็คือ หนึ่ง ใช้ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ สอง นะครับก็คือไปโหลดตัว ไอ พี Report นะครับ ตัว ไอ พี Report มา แล้วก็กดนะครับ ค้นหา ไอ พี นะครับ Start นะครับ stop ไปก่อนนะครับ เรากดสแกนนะครับปุ๊บ มันก็จะหา ไอ พี เครื่องนะครับ ค่อยๆไล่หานะครับ ตัว ไอ พี เครื่อง แล้วก็รอเวลานิดนึงนะครับ เครื่องบูตอยู่ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของรายได้ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะสแกนหาปุ๊บ เครื่องเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ ลูกศรด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดมัน หา ไอ พี เจอแล้วนะครับ มันจะมีลูกศรขึ้นด้านหน้า ตัวนี้ เป็น บี อาร์ ดับเบิลยู ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ ดี แอนด์ เอ็ม อะไรเนี่ยไม่ใช่ ตัวนี้นะครับไม่มีบอกชื่อ แล้วขึ้น สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยใช่นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เครื่องตอนนี้กำลังรอ Connect Pool นะครับ Pool ตัวนี้เอาจากไหนนะครับ เราก็มาที่ Setting นะครับ เพื่อที่จะมา set Pool อันนี้เมื่อกี้ผม set Pool ไปแล้วรอบหนึ่ง พอดีอัดคลิปพลาดนิดนึงนะครับ เราก็เลยอัดใหม่ อ่ะ วันนี้เรามา config viaR นะครับ ก็ไปที่ viabtc นะครับ เลือกมาที่ Guide นะครับ มันก็จะบอกวิธีการ config เรา ไกด์ก็จะมาหน้านี้ นะ เราเลื่อนลงมานะครับ เขาบอกว่า ให้ใช้ ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ เราก็ copy นะครับ มาใส่ไว้ที่ Antminer เลย ตรงของ setting นะครับ ก๊อปมาใส่เสร็จ แล้วเราก็มาดูอันที่สองทำยังไง อันที่สองเขาบอกให้สร้าง worker นะ ก็คือเป็น user ไอ ดี dot ด้วย worker name นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นชื่อ worker dot ด้วยชื่อเครื่อง เราก็เลยตั้งนะครับเป็น worker หนึ่งศูนย์ห้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตามด้วยชื่อเครื่องคือ เอส สิบเก้า J Pro นะครับ ตอนนี้เครื่องก็เราเซฟเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็เริ่มใกล้ทำงานแล้วนะครับ แรงขุดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ ตัวเครื่องกัน ตอนนี้ไฟก็ขึ้น ตัวของ เขียวแดงค้างแล้วก็กลับมาเป็นไฟ เขียวแดงกระพริบนะครับ เออเป็นไฟเขียวกระพริบนะครับ ก็คือเครื่องมันกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นไฟเขียวกระพริบ ขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ก็ จะกลับมาเป็นไฟเขียวกระพริบก็คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ พอเครื่องทำงานเนี่ยเสียงจะเบาลง ได้ยินเสียงตอนแรกนะดังมากเลยนะครับ ตอนนี้เบาลง เดี๋ยวเราให้ดูว่ากี่เดซิเบลนะครับ อันนี้เป็นระยะเอ่อติดกับตัวเครื่องก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้า เดซิเบลนะครับ เอ่อมีคลิปบางคลิปวัดได้ แปดสิบ อันนั้นคือช่วงที่เครื่องร้อนนะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิห้องค่อนข้างเย็นก็เลยทำให้ แรง เอ่อ เขาเรียกอะไร เดซิเบลเนี่ยเบาลง เครื่องเบาลงนะครับ เดี๋ยววัดห่าง หนึ่ง ฟุตนะครับ อันนี้วัดห่าง หนึ่ง ฟุตนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบล เพราะงั้นใครที่อยากรู้ว่าเครื่องมันดังแค่ไหนนะครับ วางที่บ้านได้ไหม ให้ลองนะครับ เอา ตัวของแอปนะครับ Decibel นะครับ โหลดแอปได้จาก App Store ทั่วไปนะครับ ผมใช้เอ่อ Decibel X นะครับ ใช้แอป Decibel X นะครับ มาวัดได้นะ แล้วก็ไปจ่อที่เครื่องเครื่องเอ่อ กรองอากาศหรือว่าเป็นไดร์เป่าผมเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เปิดที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล เท่ากับที่ผมเอ่อเปิดเครื่องนะครับ เราก็จะรู้ว่าเครื่องมันดังแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเราเซฟนะครับ ตัวของ pool เสร็จมันก็จะ ขึ้นเป็นยังไงนะครับ ก็ เมื่อกี้เราเข้าไอพีนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ แรงขุดนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้า ที เอช นะครับ แล้วก็ status hash rate normal แล้วนะครับ network normal fan normal นะครับ อุณหภูมิปกตินะครับ ก็คือเครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้ารันมา สอง นาทีนะครับ reject rate ยังไม่มีนะ แล้วก็ pool ที่เราเซตไปนะครับ ก็คือเป็น viabtc นะครับ ก็ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ จากที่เราเซตที่ setting นะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ ดู status นะครับ pool ว่ามันขึ้นปกติไหมก็คือปกตินะครับ การทำงานมันก็จะอยู่ที่ accept ที่ pool แรกนะครับ ถ้ามัน connect pool แรกไม่ได้มันถึงจะมา pool สองนะครับ อันนี้เป็นการทำงานเป็นทีละ step นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาดูที่ตัวการ์ดนะครับ การ์ดก็ขึ้น status ของ เอส สิบเก้า J Pro มีอะไรบ้างก็คือมีช่องแรกก็คือลำดับของ hashboard ช่องที่สองก็คือเป็นจำนวนชิปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิป เท่ากันทุกการ์ดนะครับ อันนี้ เอช ดับเบิลยู error เป็นไปได้ไหม มีโอกาสขึ้นได้นะครับ สาม สี่ ห้า หก เป็นปกตินะครับ ไม่เกินวันละพันก็ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ frequency นะก็คือความถี่ในการทำงานของแต่ละการ์ดนะครับจะใช้ความถี่เท่ากัน แรงขุดที่ได้นะครับ อาจจะออกมาไม่เท่ากันนะครับ มีขึ้นลงบ้าง นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ที เอช นะครับ ต่อตัว แล้วก็มีเอ่อ แรงขุด technical นะครับก็คือประมาณ สามสิบห้า แล้วก็ เอ่ออุณหภูมิ ตัวบอร์ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ กว่า อุณหภูมิตัวชิปนะครับ อยู่ที่ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ แนะนำว่าไม่ควรเกิน แปดสิบ นะครับ status ของ temp ชิปนะครับ ก็ status ของชิปนะครับ มีบอกหมดเลยตัวไหนบ้าง นะครับ ก็เขียวหมดนะครับ ก็ normal ปกติ อันนี้ต่อมาเป็นรอบพัดลมนะครับ รอบพัดลมก็จะเป็นรอบที่ สี่พันแปดร้อย รอบนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะ การทำงานทั้งหมดของพัดลมจะบอกรอบหมดเลยทุกตัว อ่ะ เมนูถัดมาที่เราไป setting กันเรียบร้อยแล้ว password เนี่ยจริงใส่อะไรก็ได้นะครับ ใส่ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ แล้วก็สามารถ fix นะครับ ตัวรอบพัดลมนะครับ ได้จากการกด fan fix เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าไม่ เอ่อ ถ้าเกิดห้องไม่เย็นไม่แนะนำให้ fix นะครับ เพราะว่าการร้อนเกินนะ แล้วพัดลมไม่แรงขึ้นเนี่ยจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้ ตัวนี้โหมด sleep ไว้ทำอะไรนะครับ โหมด normal sleep sleep ไว้สำหรับพักเครื่องนะครับ แล้วก็เปิด normal เพื่อกลับมาทำงาน ไอ พี setting นะครับ ก็คือเป็นการ set ไอ พี ให้กับเครื่องนะ เพื่อไม่ต้อง เอ่อ การให้เครื่องเปลี่ยน ไอ พี นะครับ เสร็จแล้วก็ อันต่อไปก็คือเป็น System นะครับ System ก็คือจะไว้สำหรับ เปลี่ยน password นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยน password เครื่องได้ให้เอ่อเข้าเข้าด้วยไม่ใช่ ไอ พี ไม่ใช่ password default นะครับ แล้วก็ firmware นะครับ ไว้สำหรับอัปโหลด firmware ได้ ไอ พี setting ยังไงก็คือเอา ไอ พี ตรงนี้นะครับ มาใส่ ในช่อง ถ้าเราเปลี่ยนเป็น static แล้วก็มาใส่ให้ครบ subnet mask gateway ไอ พี router นะครับ ดี เอ็น เอส ใช้ Google ก็ได้ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด แต่ถ้าใคร fix ก็ต้องระวัง ไอ พี ชนกับเครื่อง เครื่องอื่นๆนะครับ ที่บ้านเราพวกเครื่องมือถือหรือว่าคอมนะครับ ต่อมาก็เป็น log นะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ ก็คือจะมี log บอกนะครับ ว่าเครื่องทำงานเป็นยังไงนะครับ status ของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ status run โอเคไหมนะครับ voltage ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น status โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยหก ที เอช นะครับ แล้วก็มีเมนูด้านล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีตุ่มนะครับสำหรับ Reset นะครับ Setting กับ Restart เครื่องได้นะครับ ผ่านตัวเว็บได้เลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็ พอขุดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาขึ้น ใน เวีย นะครับ เอ่อใน viabtc นะครับ ถ้าเกิดเราล็อกอินไว้แล้วเนี่ย มันก็จะ ขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้น status ของเครื่องนะนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเข้า user ที่เรารันไว้นะครับ ว่าขึ้นไหมนะ เอ สิบเก้า J Pro ไปที่ Pool นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของ Worker นะครับ นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เอ สิบเก้า J Pro แต่ต้องรอมันสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า Pool จะอัปเดตช้ากว่านะ Pool ทำอะไรได้บ้างก็สามารถมาเปลี่ยนเหรียญได้นะ สามารถ change method ได้ในการขุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Smart Mining ก็สามารถตัวของ Manage ได้เรื่องของตัวเหรียญที่ขุดนะครับ สามารถเปลี่ยนผ่าน Pool ได้เหมือนกันใน Smart Mining นะครับ พอขุดเสร็จนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ Asset นะครับ อยู่ที่ Asset แล้วเราค่อยที่จะในการโอนนะครับ เนี่ยโอน auto ไปที่กระเป๋าอะไรนะครับ ก็มาใส่กระเป๋าตรงนี้ แล้วก็สามารถเปิดโอน auto ได้นะครับ ก็จะเข้ากระเป๋าใน Bitkub เลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เรื่องของรายได้ตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูรายได้กัน ไม่ใช่ Advice นะครับ เราก็ดูที่ Asics Value นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีอยู่ใน Asics Value เอส สิบเก้า เจ นะครับ ตัว หนึ่งร้อยสี่ ที เอช รายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเอ่อ สามหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็กินไฟอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทต่อเดือนนะฮะ รายได้ก็จะตกอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูการคืนทุนตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่หักค่าไฟนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ หารด้วยราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ได้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ หารด้วยตัวของ สามหมื่นสามพัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด เดือนกว่าๆนะครับ แต่ถ้าหักค่าไฟก็คือจะอยู่ที่ อ่า สองหกเก้าร้อย นะฮะ ไอ้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ หารด้วยตัวของรายได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นตัวรุ่นของ เอ่อ ร้อย ที เอช นะครับ ซึ่งใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่ น่าจะหมด แต่ถ้าใครอยากได้ก็ inbox มาสอบถามได้ เดี๋ยวลองหาของให้นะครับ ร้อย ร้อย ที เอช ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ก็เป็นเจ้ากล่องด้านหลังนี่แหละครับ ร้อย ที เอช นะครับ กับ ร้อยสี่ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะ ก็ inbox มาสอบถามได้ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะครับ มีเครื่องใหม่ๆ ก็จะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับ ลาไปกับเจ้า เอส สิบเก้า J Pro หนึ่งศูนย์สี่ ที เอช นะครับผม สวัสดีครับ